สบายไหม สองแม่ลูก Brownie Kivee เมียวเมียว เมียวเมียว ชีวิตประจำวันของพวกนาง นอนกิน กินนอน ใช่ไหมแมวเป็ด ฮะ ใช่ไหมกระต่ายเป็ด Brownie Brownie อุ๊กอุ๊ก กี กีลูก สบายไหมท่านั้นนะลูกฮะ อ่ะ กระต่ายเป็ดทำอะไร เลี้ยงไว้ดูนะคะ เลี้ยงสัตว์ไว้ดูนะคะ เลี้ยงไว้เป็นเพื่อน Brownie คันเหรอลูก ก็ฝากติดตามน้องๆด้วยนะทุกคน เดี๋ยวจะลงให้ดูบ่อยๆนะคะ สัตว์โลกน่ารัก แมวตัวนี้ยังไม่ตื่น ท่าเดิม ฝากแม่ๆกดใจกดไลค์ให้น้องด้วยนะคะ หืม หืม Kivee ตื่นไหมลูก หืม ตื่นไหม นอนสบายเลยใช่ไหมท่านั้นอะ ท่าเดิมท่าเดียวเนี่ยฮะ สบายเลย Brownie ก็เกาอะไรอยู่ ไม่รู้ อ้าว เกาเข้าไปลูก นอนได้นอนดี นอนได้นอนดี อ่ะ Brownie สู้เขา สู้เขา Brownie นั่น นั่น นางรักกัน พวกนางรักกัน อีกแป๊บหนึ่งก็จะตีกัน <laughs> โอ้ ดูสิ ดูกระต่ายนอนสิทุกคน ดูมันนอน <laughs> เลี้ยงไว้เอ็นดูนะคะ สัตว์ตัวน้อยตาดำๆ เฮ้ย เฮ้ย เอามือออกดิ Kivee ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องรถเมล์ด้วยนะคะ คลิปช่องรถเมล์ก็จะมีประมาณนี้แหละ Kivee แมวแมว Brownie หลับแล้วเหรอ อันนั้นคือหลับแล้วเหรอ Brownie โอเค เราปล่อยให้น้องๆนอนไปก่อน คลิปนี้ยาวแล้ว บ๊ายบายค่ะทุกคน ดู ไม่ไหวติงเลย ดู นิ่งมาก นิ่งมาก ฮะ ฮัลโหล Kivee เนี่ย แต่หางยังกระดุกกระดิกนะ แต่ส่วนอื่นไม่ไหวติงเลย โอเค ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย